คอลัมน์คิดเหนือกระแส รัฐพันลึกเกิดได้เมื่อไทยเป็นรัฐล้มเหลว หลายคนคงเคยได้ยินคำว่า Deep State หรือรัฐพันลึก หรือรัฐซ้อนรัฐ หรือรัฐเงา ซึ่งหมายถึงการที่ประเทศใดประเทศหนึ่ง มีสภาพเป็น Failed State หรือรัฐล้มเหลว จนทำให้กลุ่มคนในประเทศหรือนอกประเทศ หรือรัฐบาลของประเทศอื่น เข้ามาใช้อำนาจกำกับการทำงานของรัฐบาลจริงในประเทศที่เป็นรัฐล้มเหลว การใช้อำนาจของรัฐพันลึก เป็นการใช้อำนาจที่ไร้หลักการที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม แต่เป็นการใช้อำนาจตามใจชอบเพื่อผลประโยชน์ของผู้ใช้อำนาจ แตกต่างจากรัฐบาลจริงที่จะต้องใช้อำนาจอย่างมีหลักการตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ และกฎหมายของประเทศนั้นๆ ถ้าหากรัฐบาลของประเทศที่เป็นรัฐบาลจริง สามารถบริหารประเทศตามหลักการได้อย่างมีประสิทธิภาพ รัฐพันลึกก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่รัฐบาลจริงไม่สามารถบริหารประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะด้วยความไร้ความสามารถหรือจงใจที่จะรับใช้ต่างชาติ เมื่อนั้นประเทศก็จะเป็นรัฐล้มเหลวที่เปิดโอกาสให้มีผู้เข้ามารุกรานยึดครองในรูปแบบรัฐพันลึก รัฐบาลที่ไร้ความสามารถ รัฐบาลที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริต มีการโกงกิน มีการใช้อำนาจเหนือกฎหมาย มีการคอร์รัปชันเชิงนโยบาย มีการทำโครงการที่มีผลประโยชน์ทับซ้อน มีความไม่เป็นธรรมในการบริหาร ไม่ยึดมั่นหลักการธรรมาภิบาล ไม่มีจริยธรรม จนทำให้ประชาชนเดือดร้อน ไม่พอใจออกมาขับไล่รัฐบาล เกิดการชุมนุมที่ทำลายบรรยากาศของประเทศ เกิดความแตกแยก รัฐบาลไปทาง กองทัพไปทาง ประชาชนไปทาง รัฐบาลมีอำนาจแต่บริหารไม่ได้ เพราะมีประชาชนไม่ไว้วางใจให้รัฐบาลบริหารประเทศอีกต่อไป จนประเทศเดินหน้าไม่ได้ เศรษฐกิจตกต่ำ สังคมวุ่นวาย การเมืองเต็มไปด้วยความขัดแย้งแข่งแย่งกัน นโยบายของรัฐบาลไม่อาจเดินหน้าได้ เพราะประชาชนไม่เห็นด้วยและไม่ยินยอมให้รัฐบาลเดินหน้าในการดำเนินโครงการต่างๆ เพราะไม่เชื่อในความโปร่งใส ถึงเวลานั้นก็จะมีกลุ่มคนเห็นโอกาสที่จะเข้ามาแสดงบทบาทเป็นรัฐพันลึก กำกับการทำงานของรัฐบาลเพื่อผลประโยชน์ของตน รัฐบาลอาจจะต้องจำใจยอมรับรัฐพันลึก แต่บางครั้งอาจจะตั้งใจให้เกิดรัฐพันลึก เพราะได้รับผลประโยชน์จากผู้ที่เข้ามาเป็นรัฐพันลึก แบบที่เราเรียกว่าชักน้ำเข้าลึก ชักศึกเข้าบ้าน รัฐพันลึกเป็นการดำรงอยู่ของโครงสร้างอำนาจที่ไม่เป็นไปตามหลักการของบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายของบ้านเมือง แต่สามารถกำกับทิศทางการเมือง เศรษฐกิจและสังคม โดยไม่ผ่านกระบวนการตรวจสอบหรือความยินยอมจากประชาชน แต่อาจจะได้รับความยินยอมจากรัฐบาลจริงที่ได้รับผลประโยชน์ส่วนตน โดยไม่สนใจกับความเสียหายที่จะเกิดกับประเทศชาติ ทุกประเทศควรจะมีรัฐบาลที่เรียกว่ารัฐคุณธรรม ที่ใช้อำนาจบนฐานของหลักการธรรมาภิบาล บริหารประเทศให้เป็นนิติรัฐ โดยนิติธรรม กฎหมายอยู่เหนืออำนาจ ไม่ใช่อำนาจอยู่เหนือกฎหมาย มากกว่าเครือข่ายผลประโยชน์ของคนบางคน หรือบางกลุ่ม โดยยึด Rule of Law บริหารประเทศด้วยความโปร่งใส หรือ transparency รับผิดชอบทุกผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตน หรือ accountability และมีความซื่อสัตย์สุจริต หรือ integrity เป็นหลักการในการทำหน้าที่ แต่ฉากทัศน์ของการเมืองไทยเวลานี้ การทำงานของรัฐบาลในเวลานี้ มีแนวโน้มว่าจะทำให้เป็นประเทศกลายเป็นรัฐล้มเหลวหรือ failed state ที่ทำให้บางคนในประเทศ หรือบางกลุ่มนอกประเทศ จะฉวยโอกาสเข้ามาเป็น Deep State แสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรของประเทศไทย ประเทศไทยมีสภาเป็น Deep State เพราะรัฐบาลไม่สามารถทำหน้าที่ได้โดยอิสระ แต่มีคนที่ไม่ได้มีตำแหน่งใดๆในรัฐบาลเป็นผู้บัญชาการ และครอบงำการทำงานของรัฐบาล ในขณะที่รัฐบาลถูกครอบงำโดยผู้มีบารมีเหนือคนในรัฐบาล ฝ่ายค้านก็ไม่ได้ทำหน้าที่คัดค้านการทำงานของรัฐบาล ให้มีประสิทธิภาพในการจะทำให้การทำงานของรัฐบาลหลุดพ้นจากการครอบงำ ฝ่ายค้านกลับให้ความสำคัญกับรัฐบาลต่างชาติที่มีความมุ่งหวังอยากเข้ามาเป็น Deep State กำกับการพัฒนาประเทศของไทย เพื่อผลประโยชน์ของพวกเขา โดยอ้างความเป็นประชาธิปไตยแบบสุดกู ประดิษฐ์วาทกรรมด้วยคำใหญ่คำโต ความรู้ให้ดูทันสมัย มีพฤติกรรมเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันหลักของชาติ ทำตัวเป็นศัตรูกับทหารที่เป็นรั้วของชาติ โดยค่าการทำงานของพระสงฆ์เป็นการด้อยค่าศาสนา และพูดจาด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์ สภาพของการตกอยู่ภายใต้การครอบงำของคนที่เป็น Deep State ครอบงำการทำงานของรัฐบาล ในเวลานี้มีปรากฏการณ์ต่างๆให้เห็นมากมาย หนึ่ง มีคนที่ไม่มีตำแหน่งใดๆเป็นผู้กำกับการใช้อำนาจในการบริหารประเทศ ทำให้อำนาจอยู่เหนือกฎหมาย กระบวนการยุติธรรมของไทยตกอยู่ในสภาพความพิการ สอง ไม่มีการกระจายอำนาจในการตัดสินใจ การตัดสินใจอะไรเป็นการกำหนดโดยคนคนเดียวที่มีอำนาจเหนือรัฐบาล และคนที่เป็นแกนนำรัฐบาลทำตัวเป็นข้าทาสบริวารรับใช้ผู้มีอำนาจเหนือรัฐบาลแบบถวายหัว โดยไม่มีการแยกแยะผิดถูก สาม ผู้มีบารมีเหนือรัฐบาล ครอบงำการทำงานของรัฐบาล โดยการกำหนดนโยบาย และกำหนดแนวทางในการขับเคลื่อนนโยบาย โดยไม่สนใจประโยชน์ของประเทศชาติ และประชาชน แต่จะสนใจผลประโยชน์ของผู้ทำหน้าที่เป็นผู้บัญชาการ Deep State สี่ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือประชาชนไม่ได้อะไรจากทรัพยากรของชาติ แต่ผู้บัญชาการ Deep State จะเป็นผู้กอบโกยผลประโยชน์ของประเทศชาติ โดยมีนักการเมืองที่เป็นข้าทาสบริวาร ข้าราชการที่ไร้จริยธรรม สื่อที่ไร้จรรยาบรรณ นักวิชาการที่ไร้ศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิ รวมทั้งผู้รักษากฎหมายบางคนในบางองค์กร เป็นแนวร่วมให้การกอบโกยโกงกินของผู้บัญชาการ Deep State ประสบความสำเร็จ การใช้อำนาจอยู่เหนือกฎหมายของผู้บัญชาการ Deep State ทำให้ประชาชนตกอยู่ภายใต้ความกลัว เพราะรู้สึกไม่มั่นใจในกระบวนการยุติธรรม ผู้คนยอมร่วมมือกับผู้บัญชาการ Deep State เพื่อผลประโยชน์ เพราะความโลภและเห็นแก่ตัว ยอมทำผิดมาตรฐานจริยธรรม ผู้บัญชาการ Deep State เป็นผู้มีอำนาจโดยการสร้างเครือข่ายในทุกภาคส่วนของประเทศ ทั้งทหาร ตำรวจ ข้าราชการพลเรือน บุคคลในกระบวนการยุติธรรม บุคคลที่ทำหน้าที่ตรวจสอบ สื่อมวลชน นักวิชาการ โดยการเสนอผลประโยชน์ที่ทำให้ผู้คนจำนวนหนึ่ง ลืมคำว่าจริยธรรม ไม่สนใจหลักการของธรรมาภิบาล กระบวนการยุติธรรมพิกล พิการ จนประชาชนรู้สึกไร้ที่พึ่ง และไม่ไว้วางใจรัฐบาล เพราะไม่เชื่อว่ารัฐบาลทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน แต่น่าจะเป็นทำงานเพื่อรับใช้ผู้บัญชาการ Deep State มากกว่า ทำงานเอาใจผู้บัญชาการ Deep State เพื่อให้ได้รับการแต่งตั้ง ให้ได้รับตำแหน่งที่ต้องการ หรือได้รับผลประโยชน์ เป็นทรัพย์สลิงคาร ที่คิดว่าทั้งชาตินี้ หากไม่รับใช้ผู้มีบารมีที่ค่ะ หากไม่รับใช้ผู้มีบารมีที่บัญชาการ Deep State อยู่ในตอนนี้ อย่างไรก็คงจะหาไม่ได้ ถ้าหากคนดีของชาติยังทำตัวเป็นไทยเฉย กันเป็นส่วนใหญ่ ประเทศไทยคงไม่หลุดพ้นจากการครอบงำของ Deep State แน่นอน